สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม Bleach Battle PND นะครับ PS2 นะครับผมมาดูกันเลยดีกว่านะครับผม
再び戦いの場に。
ก็มาเล่น Battle กันต่อนะฮะบอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกม Bleach ที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับ เราเล่นแบบตะลุมบอลกันเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราจะมาเปิดด้วยรองหัวหน้าหน่วยก่อนนะครับนะเราจะเล่นเป็นตัวไหนดีเจ้านี่แล้วกันนะฮะ ฮิซากินะครับผมรองหัวหน้าหน่วยที่9นะครับตามด้วยรองหัวหน้าหน่วยที่3นะฮะ
僕が
จากนั้นก็เอาผู้หญิงทั้งสองคนนะครับนี่เลยรองหัวหน้าหน่วยที่10นะครับมัตสึโมโตะรางิคุแล้วก็รองหัวหน้าหน่วยที่5นะครับฮินาโมรินั่นเองนะฮะ ลุยกันเลยครับสุ่มด่านครับผม ครับเวลาก็เอาไม่จำกัดเลยแล้วกันนะฮะ สี่ชีวิตครับผมทุกคนจะมีชีวิตคนละ4ดวงนะครับมาลุยของไม่เอาครับติดของให้หมดนะฮะเราจะใช้ฝีมือล้วนๆนะครับ เราจะใช้ฝีมือล้วนๆในการ ฆ่ากันนะครับผมจะไม่มีของอะไรมาช่วยทุ่นแรงเท่านั้นนะฮะโอเค ลุย อันนี้เป็นศึกรองหัวหน้านะครับเรา ใช้รองหัวหน้าหน่วยที่9นะครับฮิซากิชูเฮนะฮะเป็นรองหัวหน้าหน่วยตัวเดียวที่ไม่ยอมปลดปล่อยดาบในภาคนี้นะครับตัวอื่นมันปลดปล่อยดาบเป็นขั้นชิไคกันหมดเลยไอตัวนี้แม่งใช้ยังไม่ใช้ขั้นชิไคอ่ะ มันไม่ค่อยได้มันไม่ค่อยชอบครับผมเอ้ยมันไม่ค่อยชอบไงมันไม่ค่อยชอบดาบตัวเองนี่ คาเซชินิไงมันไม่ค่อยชอบเอ้ยโอ้โหคิระ มันเชี่ยวชาญวิถีพัฒนาการนะครับไอตัวเนี้ยก็เลยขังเราได้งั้นฆ่ามันก่อนเลยแล้วกันครับผมนี่อ่ะอุ๊ยโอ้ โต้เว้ย ด่านนี้ก็เป็นด่านประตูนรกนะฮะ โอ้ยแรงเว้ยฮินาโมรินี่ประตูนรกพูดถึงก็มาเลยครับผม มาหน่อยคิระสู้กันหน่อย จะโดนดาบเสียบเรียบร้อยปาซึโมโตะโดนดาบเสียบครับผม คิระอยู่ไหนเพื่อนเราต้องการฆ่ากันนาย โอ้ งั้นเอาเจ้านี้ก่อนแล้วกันเอาใครก่อนก็ได้เอาคิระมึงนี่แหละโอ้โหตีไม่โดนฮะ ตีโอ้โดนเราโดนแทน โอ้โหยังโดนอีก ทำไมมันเอาเรื่องจังวะ อะไร มังอาจโอ้โหทำไมมันเอาเรื่องจังวะ โอ้โหคีระแม่งเอาเรื่องจัด เอ้ยขยับตัว มา ประตูนรกแม่งโผล่มาโคตรบ่อยเลยฮะ ประตูนรกเสียบไปดิ ฮินาโมริโดนเสียบครับ เอ้ย แล้วเราตีใครไม่ได้เลยเนี่ย นั่นแหละมานี่ โดนไปดิโดนไปดิ พุ่งไปดิพุ่งไปจงพุ่งไป โอ้โหพลังค่อนข้างเยอะครับ เอาแล้วปลดปล่อยชิไค ปลดปล่อยชิไคครับ โทบิโอเมะใช่ไหมชื่อดาบมัน ไม่ครับอุกกาบาตมาเต็มเลยฮะพลังไฟอ้าวไอ้นี่ก็ใช้อีกแฮนิโกะ โอ้โหปลดปล่อยดาบกันหมดเลยครับคาชิไค เอาไป โอ๊ยทำไมมันเล็งเราวะ นั่นแหละโดนเข้าไป โดน นี่แหละพุ่งไปเดพุ่งไปเดพุ่งไปเดมาคิระฟื้นขึ้นมา ฟื้นขึ้นมาอุ้ยโดนดูดไป
覚悟はできてるかい？
โอ้โหแม่งใช้วาพิสเกะเองครับ
爆刀の能力
แต่ละคนแม่งใช้คันจิไคกันหมดเลย แต่ตัวเรามันไม่ยอมปลดอ่ะ
でいきます。
มันไม่ชอบรูปทรงของดาบตัวเองนะฮะไอฮิสกิเนี่ย มา โอ้ยโดนล็อกด้วยโอ้โหหนักตัวหนักครับผมเคลื่อนไหวลำบากมาก อะไร อะไรเพื่อนชนดิครับผม เอา นั่นแหละเรียบร้อยตายเรียบร้อยครับ ฟื้นขึ้นมา ฟื้นขึ้นมา นี่ไงโดนไปเลย แน่จริงก็ลุกขึ้นมาครับผม มา เอาแล้วทำไม <laughs> เหมือนเราโดนลุมไงไม่รู้เอามา เอา โหมันตะลุมบอลกันมั่วหมดฮะจังหวะนี้ คีระ มันอยู่นิ่งๆสิวะโอ้ย อะไร โอ้โห โดนแทงเข้าไป3ตัวโดนตัวเดียวอีก ทีนี้ถึงเวลาเราบ้างครับ แต่เราไม่ได้ปลดปล่อยดาบนะครับแค่ใช้ท่าเฉย มาดิโอ้ย
もう逃げらんねえぜ。
แบ่งเส้นแดนครับ มาดิมึง มานี่ โอ้ยมันหลบกันหมดเลย โอ้ยอะไรทำอะไรเราไม่ได้หรอก เอาไปกิน เอาไปกินครับผมฮินาโมริมา ทำกันไม่อยู่หรอกบอกเลยว่ากันไม่อยู่ โอ้ยโดน วันนี้โอ้ย โอ้โหตีใครไม่ถึงครับ อ้าวปลดปล่อยอีกแล้ว แล้วยังไงเอานี่ไปกิน เอ้ยไงตายเลยครับผมแม่ปลดปล่อยมาก็เท่านั้นนะฮะตายเลยเจอท่าของเราเข้าไปแล้วทำไมอยู่ดีๆเรามาสู้กับตัวนี้เนี่ยช่างมันตัวอะไรก็ได้จังหวะเนี้ย อะไรไม่ให้ใช้ ไม่ให้ใช้ ไม่ให้ใช้บอกเลย โอ้ยเจ็บ นั่นแหละ เอาอีกแล้วมันใช้ท่าอีกแล้วครับปลดปล่อยไฮเนโกะแล้วยังไงวะไฮเนโกะ เราโดนคิระ โอ้ยโดนขังอีก โอ้ยเซ็ง อะไร มานี่ เฮ้ยกระโดด นี่ไงโดนไปเดคิระก็คิระจังหวะนี้ เอาไปกินอีกทีสวยผมไม่โดนเนี่ย
覚悟はできてるかい？
เอ้ามึงใช้อะไรตอนนี้คิระ เอ้าเราโดนเสียบ เอาเราไม่โดนนี่หว่า เราไม่โดนนะครับไอคิระโดน เรากันอยู่เรากันอยู่อะไร อะไรโดนสอบไปดิครับผม มาเน่ มาเน่ เอาโดน โอ้โหเจ็บครับจังหวะนี้ บอกเลยว่าโคตรเจ็บ มาลุกขึ้นมา มาอีกแล้วครับประตูมันมาบ่อยจังวะอันนี้เราเล่นในโหมด hard ไงประตูเลยมาบ่อยนะครับผม เฮ้ยเราโดน อะไรไม่มีใครโดนนะครับรอบนี้ไม่มีใครโดน เราจะเล็งใครอยู่เนี่ยมึงแล้วกัน ไม่ไง ไม่โดนอีกโอ้โหโดนแทง โอ้ยเจ็บ เฮ้ย ฮินาโมริมานี่ โอ้โดนจนได้ นั่นแหละมานี่ ไม่โดนอีก โอ้โหเราตายจนได้ครับ เฮ้ย ถึงเวลาของเราแล้ว มาเจอกันหน่อยฮินาโมริ อันนั้นก็ปลดปล่อยชิไคอีกแล้ว ตายแล้วครับผม ฮินาโมริมานี่ โอ้โดนจนได้ครับ มาซึเอ้ยโถ่เอ้ยกำลังจะใช้ใส่มาซึโมโต้เลยมาซึโมโต้มาดิ เอานี่ไปกิน โอ้โหแม่งสลายการจำกัดอีก นี่ไงชน มานี่มานี่โอ้โหโดนอีกครับ โอ้ยทำไมมันนัวกันอย่างนี้ โอ้ยเจ็บ เอาโดนจนได้ อะไรเอา โอ้โห สู้กับตัวนู้นตัวนี้ตัวนี้มาหมด นั่นแหละเอา โอ้ซะงั้น คีระตายไปซะโอ้มันก้าวพิตาหลบทัน เอ้ยโดนเรียบร้อย เราตายเลยเนี่ย เฮ้ยโดนพายุ โอ้ย เรากันได้ครับเรากันได้แต่ก็ โดนเสียบ กันได้แต่ก็โดนเสียบ
覚悟はできてるかい？
ไอ้นี่บอดปล่อยชิคใครอีก อะไร โอ้ย อะไรโอ้ยโดนจ้วง ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วครับอย่างนี้ ไม่ได้แล้ว โอ้ชิคายกันหมดเลยเนี่ยถอยเร็ว เร็วเร็วลงไป นั่นแหละโดนเราไปด้วย ดูเข้าไปดูเข้าไป อ้าวโดนคีระไอ้คีระมันโดนของเรานี่หว่า เราไปฆ่าคีระก่อนดีกว่าครับ มานี่ นั่นแหละสวย เข้ามาลุกขึ้นมาคีระ ลุกขึ้นมา เฮ้ย โอ้ยเจ็บ เรียบร้อย เอ้ย ใครดีวะสู้ใครดีวะ โอ้ย โอ้ตายเลยครับเราชีวิตสุดท้าย ชีวิตสุดท้ายครับยังไงดีต้องใจเย็น เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เอาคีระก่อนดีกว่านี้ เออ โอ้ตนจนได้ คีระมานี่ เออไม่โดนอีกชิบหายแล้วหลบก่อนหลบก่อนครับผมหลบก่อน ดึงไว้ดึงไว้ นั่นแหละซ้ำซ้ำดิเราเน้นซ้ำ เออ เอาไอ้นี่ก่อนฮินาโมริก่อน อ่ะ เหมือนกันอย่างเดียวเลย โอ้โหท่าแม่งแรงเนี่ยถ้าเราไม่กดสลายการจำกัดเมื่อกี้โอ้ย เต็มเต็มครับ อะไรเพื่อนเราต้องฆ่าฮินาโมริก่อนว่ะ โอ้ย
覚悟はできてるかい？
ไอ้นี่ตดชี้ใครอีก ลำบากแล้วครับ ยังไงดียังไงดี โอ้ยโดน ชนคู่เลย เออ ชนคู่เลยมึงมานี่ ชิบหาย โอ้ยโอ้ยโดน โอ้เกือบตายครับ ไม่ไหวอย่างนี้ต้องปลดปล่อยดาบไม่ใช่ปลดปล่อยดาบใช้ท่าเหมือนกัน ตายซะ เออเหลือคนเดียวแล้ว โอ้ยโดน โอ้ชิบหายแล้ว เออ เออ มาดิเข้ามา เออเข้ามา อะไรอยู่นี่ เสียบสวยงามครับ โหนึกว่าจะแพ้นะฮะ
案外大したことねえんだな。
นึกว่าจะแพ้แล้วแต่ก็ชนะได้ครับแต่ร่างกายเราก็สาหัสพอสมควรนะครับผม เอ้ย ต่อไปเอาเป็นมนุษย์บ้างดีกว่านะ มีมนุษย์มันครบไหมเนี่ย4คนเนี่ย รู้สึกมนุษย์จำเอ้ยมันก็ได้อยู่นะลูเคียมันก็ถ้ามันไม่ใช้ชิคไคมันก็อยู่ร่างมนุษย์นะฮะแต่เราขอเป็น ควินซี่ดีกว่าเนาะ
わかった。
นี่เลยนี่เลย เฮ้ยเอานี่ดีกว่าเด็กดีกว่าครับเด็กเออ โอเคโอเคเท่านี้นะฮะไปลุย บอกเลยว่าโคตรมันนะครับเกมนี้ เป็นการบวกที่แบบตะลุมบอลมั่วซั่วมาก ทำเอาผมเนี่ยมึนงงเลยทีเดียวนะไม่รู้จะสู้กับใครดี โอ้โห ด่านนี้ครับ บอกเลยว่าล่วงกันมันแน่นอน บอกเลยว่าล่วงกันมันอะแต่ไม่ใช่เราอะ มาดิ เรายิงอย่างเดียวจังหวะนี้ เฮ้ย อุ้ยโดน โอ้เจ็บ อย่าล่วงเลยขาดอย่าไปตรงนั้นด้วย ตรงนั้นมันจะดูดแรงดันวิญญาณนะครับ โอ้ล่วง ชิบหายอย่าไปตรงนั้น มานี่ยิง เอาซาโดะก่อนแล้วกันฮะ กำจัดคู่ต่อสู้ยากๆก่อน ที่เหลือจะได้ มันๆ เอาไปกิน เอาไปกินนี่ไงโดนไปดิ โอ้ยล่วงเลยครับซาโดะ บอกเลยว่าซาโดะ โอ้โหแม่งรีบใช้จังวะ เอ็ดเคโอ้ยเอาแล้ว โอ้ปล่อยพลังครับผม อ้าวตายซะงั้น <laughs> บอกเอ้าแล้วเราตกเฉย อะไรซาโดะโอ้ไปโดนชิบหายแล้วเรากำลังจะตายโอ้ตายจนได้ครับ อ้าว เราตายแล้วเพื่อนไอซาโดะเดี๋ยวเจอกัน ไอซาโดะเดี๋ยวเจอกัน ปลดปล่อยกึงเรโคจะคุครับผม มาดิ เจอกันหน่อยเจอกันหน่อย โอ้ยโดนต่อย ไม่ไหวแล้วอย่างนี้ มองอาจ นี่ไงโดนไปดิ ยิงมัน สามดอกไปดิสามดอกไปดิสามดอกไปดิ ยิง นั่นแหละ ยิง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  อ้าวอิโนเอะใช้ท่าครับ โอ้โหมาเพียบเลยครับเป็นสายลุ้งเลยเดียว โอ้ยเพิ่มพลังอ้าวแต่ก็ตาย <laughs> ใช้ตรงไหนวะเนี่ย เอ้ยมาแล้วต่อ โอ้ยโดน อะไร เอ้ยโหลดลงครับ ซัมเมอร์ไหลอยู่นี่ไม่แหละลงไปเองแล้วกัน <laughs> ซาโดะโดนแกล้งแล้วเฮ้ย เฮ้ยมันหลบได้ชิบหายครับ โอ้ยเจ็บ นี่ยิงไปดิ ยิงไปดิโอ้ย อะไรอะไรอะไร โอ้ยทำไมอุกกาบาตมันอะไรวะเนี่ยอุกกาบาตเพียบเลยครับผม อ้าวไอเด็กนี่ใช้ท่าเหมือนกันครับ ไอเด็กเดียวมีพลังแฝงอยู่ข้างในนะฮะ โอ้ย นี่ไงซาโดะโดนเต็มๆท่ามัน มาเราจะฆ่าซาโดะก่อนนะครับบอกแล้ว เอาไปกิน ยิงธนูขึ้นฟ้ายิงขู่ยิงขู่แล้วล่วงแล้ว นั่นแหละ นั่นแหละตกไปซะเอา อะไรหนู โอ้ยเราตกเรียบร้อยตายครับผม ตายเฉย เอ้ยคาซาโดะคาซาโดะ เอาไปกิน นั่นแหละโดนไปดิล่วงไปครับผมซาโดะ โอ้ยโดน นั่นแหละล่วงลงไป อะไรเพื่อนอิโนเอะ เอาไปกิน โอ้โดนคนขัดท่าอีก ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วครับจังหวะนี้ เอาไปกิน ระยะประชิดอย่างนี้มันหลบไม่พ้นเนี่ยโอ้เอ้าโถยแม่งใคร เอาไปกิน เอาไปกินครับผม เอาไอ้นี่ใช้อีกครับ โอ้อุกกาบาตมาจากไหนเนี่ย ซาโด ซาโดโอ้ยโดนปืนบอม โอ้ นั่นแหละ โอ้ยเจ็บตายเลยครับเรา โถ่อิโนเอะแม่งเพิ่มพลังได้เรื่อยๆอีกอ้าวเราเกิดมาจะโดนไหมเนี่ย แกตัวยังพิบอยู่ไม่เป็นไร เฮ้ยยิง อือหือ อ้าวยิงดิครับ ไปลงไป สวยซาโดะยังไม่ตายอีกเหรอ นั่นแหละตายจนได้ ไอสองคนนั้นล่วงไปทั้งคู่ซาโดะมาเจอกันหน่อยซาโดะ โอ้ย โอ้ย นั่นแหละ โซ่โดนไปดิโดนไปดิ โอ้ย เอาไปกิน โอ้ยโดนหิวข้าวอะไร โอ้ยเฮ้ยแรงดันวิญญาณหายทำไมตรงนี้ โอ้ตายจนได้ครับเรา เอ้ยชีวิตสุดท้ายทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวรู้ไอชื่ออะไรนะ อ้าวไอ้นี่ก็ใช้อีกรำคาญมากครับอุกกาบาตมันเนี่ย โอ้ยไปไกลๆ อันนี้ก็ใช้อีกอ่ะไม้หมดมีใครใช้อีกไหม ชิบหายแล้วบอกเลยว่าชิบหายแล้ว เอาไม่โดนสวยโอ้โดนนิดหน่อย โอ้มึงจะยิงมึงจะต่อยอะไรขนาดนั้น อะไรต่อยอะไรขนาดนั้นโอ้เราตายปะเนี่ย โอ้โหเราดูเลือดเรา โอ้เราจะสู้ยังไงวะเนี่ยโอ้ โห แพ้อิโนเอะครับโอ้โหมาเสียจังหวะโดนซาโดะได้แหละ โอ้อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเราแพ้เฉยเลยฮะ บ้าไปแล้วครับจังหวะนี้ มาฮะตานี้เราจะมาเล่นตาแบบเอาผู้หญิงทั้งหมดบ้างแล้วกันนะฮะเราจะเล่นเป็นนี่เลยครับลูเคียเนาะแล้วก็เอานี่แล้วกันนะ แล้วก็หัวหน้ามันนะครับแล้วก็อีกคนนึงเอาเป็นไวเซอร์แล้วกันเนาะไม่ได้ออกเลยนะฮะ จัดไปจัดไปลุยกันหน่อยเอาเป็นด่านอะไรดี เราขอเลือกด่านเองเลยแล้วกันนะครับเอาเป็นด่านหน้าบ้านอิจิโกะแล้วกันนะลุยครับผมมันกว้างดีไงชอบด่านเนี้ย เราก็ไม่ได้เล่นลูเคียนานแล้วเนี่ยต้องจัดหน่อยแล้วล่ะมา ดูซิว่าใครจะเป็นที่หนึ่งเนี่ยครับ มาเจอกันหน่อยเจอกันหน่อยอันนี้เรายังเป็นร่างมนุษย์อยู่นะฮะต้องใช้ท่าถึงจะปลดปล่อยขั้นชิบใคร ตันไปดิไม่โดนอีก เออสวย ไม่เงี้ยเบคุเฮ้ยอะไรเพื่อนหลบได้ เอาไปกิน เออหลบใจเย็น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 กาพิตาใช้ไม่ได้โอ้ยกิ้งอย่างเดียว ล็อกมันโอ้มันไม่โดนโอ้ยโดน มานี่ โอ้ย หลบหลบหลบ หลบเร็วหลบเร็วโอ้เราโดนจนได้ครับ เออโดนจนได้ตัวนี้ โอ้ทำไมเรามาโดนด้วยเนี่ยเอาไปกิน เออ โดนไปให้หมด มา ไม่ไม่โดนอีก โอ้ยเจ็บ จับมันไม่อยู่ฮะ โอ้จับมันไม่อยู่จริงว่ะ เออ เอาไปกินจุกุบอล โอ้โหแม่งถึงแม่งใช้ท่ากันเลยครับอ้าวชุนโคก่อนเลยไว้โยรุจิ
加減できんからな。
โยรุจิชุนโคสายฟ้าโคตรเยอะ
覚悟は良いか。
เย็ดเข้
とどめだ。
โอ้โหนี่ก็ต่อเลยครับ
本気で行くぞ。
โอ้โหไม่มันลูกศิษย์กับอาจารย์นี่หว่า
今すぐ私が葬ってやる。
โอ้ ย เราต้องลบจุกุดบอล สวยงามเสร็จไปหนึ่งดอกเสร็จไปหนึ่งศพเอาไปกิน นั่นแหละเรียบร้อยเสร็จไปหนึ่งศพ ตันมัน สวยงามอ้าวเราไม่ได้จะตันตัวนั้นแต่ก็ได้หมดแล้วตอนนี้ ข้ามหมดแล้วครับผม เอาไปกิน เออ มาสู้ใครต่อดีไอฮิโริบ้างฮิโริบ้างเลือดมันเยอะไป โอ้ยเราโดนเฉย เฮ้ย อะไร เออ สวย ชิบหายแล้ว มันใส่หน้ากากคอลโลไวเซิร์ช โอ้ท่าโคตรเท่ครับ เรียบร้อยเราตายเลยชีวิต ไม่ได้มีทางเลือกครับผม เขาปลดปล่อยกันหมดถึงเวลาเราบ้าง มาเด้ โซเรโนชิรากิ มาเด้ดาบที่สวยงามที่สุดในโซโซไซตี้ครับผม ยกเว้นเอ้ยแต่ผมว่าเซนบงซากุระสวยกว่าเนาะ เออ มานี่ เอาไปกิน ไม่โดนอีก เอ้ย อะไร โอ้ยไม่โดน เอ้ย อ่ะปลดมันมาให้หมดเลย กระบัมที่หนึ่งซาสกิชิโร่ ไม่โดนใครเลยเว้ย โอ้ย นั่นแหละโอ้โหเราโดนอีก
手加減できんぞ。
โอ้ แล้วเราโดนซึเมบาจิไปหนึ่งที เอาไปกิน โอ้ยมันนัวเหลือเกินครับมันมั่วเหลือเกินตัวเราอยู่ไหนวะเนี่ยเอาไปกิน ไม่โดนใครอีก
隠し玉や。
ตบ ไป สวยงาม เอาไปกิน เออ นั่นแหละโดนล็อกไปตัวนึง เราเล็งใครวะเล็งอ๋อเล็งโจนี่อยู่ ไอ้นั่นยังไม่ตายเลยวะเนี่ย โหเราต้องฆ่ามันบ้างแล้วแหละไอ้ฮิโอริเนี่ยมันยังไม่ตายเลยนะครับสักชีวิตหนึ่งมันก็ยังไม่ตาย เอาไปกิน ดาวไข่ไข่วะเนี่ย โอ้ย เราพยายามจะเล็ง นั่นแหละมันก็ยังไม่ตายอยู่ดี เอาไปกิน เออ โอเคตายจนได้ครับผม สวยงามเอาไปกินคู่ ไปโดน3คนเลยครับผมจังหวะนี้ เอาไป มานี่ไม่โดนอีก โอ้ยเจ็บ โดนเต็มๆครับผมชักกะโฮ อะไร อะไรเพื่อนโอ้โหตีไม่โดนครับ มาอีกแล้วไอ้ท่านี้มาอีกแล้วกระโดดเรียบร้อย เรานี่โดนเต็มๆ โอ้ย โอเค เอาไปกิน โอ้โหหลบหมดเลย มานี่มานี่ ตบ โอ้ทำไมเราโดนโยริจิเล่นงานอย่างเดียวเลยเนี่ย โอ้ย เอาไปกิน
手加減できんぞ。
มาอีกแล้วท่านี้มาอีกแล้วอะไรเพื่อนอะไร โอ้ย เสร็จไปหนึ่งคนแล้วครับ
戯れはここ。
เสร็จเราบ้างแล้วกัน มาเด้มาเด้มาเด้ มาเด้ก็มาเด้ แข็งไปหนึ่งศพ แข็งไปเด้ ทัสกิชิโร่ เอาไปกิน หาคูเลนครับผมระบำที่สอง อ้าวแต่ก็ยังโดนระบำแรกไปอยู่ โดนไป2คนเลย เสร็จไปหนึ่งอีกคนแล้ว มา1-1แล้ว โอ้ย จุกุดบอล ไม่โดนอีกมันหลบเราได้ มันหลบได้เฉยเลย
玉や。
โอ เคมันใช้ท่าไปหมดแล้วครับขอผนึก โซคันซุย วิธีทำลายที่33นะครับผมโซคันซุย เราต้องขังมัน เอานี่ไปกิน โอ้โหหลบได้อีกชิบหายแล้วเราตายแน่
お前に。
กระโดดหลบทันวะเรียบร้อยครับผมหลบกระโดดหลบไม่ทันนะฮะ เฮ้ยแต่พลังเราก็พอๆกันนี่หวะนั่นแหละพลังเราเท่ากันแล้ว มาดิพลังเท่ากันแล้วครับผม มา ตุ้ม เอ้ย มา โอ้ย โดนมันเล่นยับเลย โอ้จนได้ไม่ไหวครับอย่างนี้ ต้องใช้ชิไคว่ะเป็นมนุษย์สู้มันไม่ได้จริง โอ้ชิไคก็สู้ไม่ได้เหรอเนี่ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นบอกลูกเขาถามว่าใจเย็นไหม แข็งดิ มานี่ โอ้ยไม่โดน หาคูเลนไประบำต่อไปหาคูเลน อะไรเหรอเพื่อนอะไรเหรอเพื่อน ฟื้นขึ้นมาฟื้นขึ้นมา ฟื้นขึ้นมา ไอ้ไงโดนเต็มๆครับผมโอ้พลังหมดแล้ว เสียดายมาก เอาไปกินอีกดอก มา ไม่โดนอีก นั่นแหละ โดนไปดิเต็มๆครับผม เข้ามาเข้ามา ตบไปดิตบเอาอีกดอกนึง โอ้โคตรมันอะตัวลูเคีย โอ้ยเจ็บไม่ตายตายสักที ตายสักทีตายสักที ตายสักทีครับผมตายสักที เอาอีกที เรียบร้อย โอเควันนี้โคตรมันเลยนะฮะไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันเนาะสวัสดีครับมันมากมันมาก